สวัสดีครับ มาพบกับ Suzuki Swift นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง GLX Navi นะฮะ รุ่นท็อปสุดเลยครับ คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ รถสวยๆเลยฮะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะฮะ ตัวรถสีน้ำเงิน เป็นโฉมปี สิบเก้าจดยี่สิบสอง นะฮะ ประวัติเช็คเข้าสู่ตลอดนะฮะ รถมือเดียวครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะ วิ่งน้อยนะฮะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน มีสปอตไลท์ด้วยนะครับ ภายในก็สวยๆฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ พวงมาลัย Multifunction ปุ่ม push start นะครับ สวยสะอาดใหม่กริบแล้วภายในเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะ ถุงม่านบังแดดยังไม่ได้แกะนะครับ จอ Navigator นำทางนะฮะ Navi น็อตไม่มีขยับครับ เพจเม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ ภายในสวยสะอาดใหม่กริบครับ คันนี้ก็เครดิตดีก็ฟรีเงินดาวน์เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ปลายๆนะครับ หกปี สวยๆเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้งานครับ ไม่มีชน มีวารันตีหลังการขายครับ รับประกันเครื่อง รับประกันเกียร์นะครับ สนใจนัดดูรถได้ที่เขตบางแคนะ ถนนกัลปพฤกษ์ครับ กรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ